กูอะจำเป็นน้อยสุด
เอ้ยอย่าเรื่องมากดิ ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวโดน
ไปขอแล้วขอแล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนเขาคุกหรอก
<laughs>
ต้อนรับสู่จักรวาลใหม่จ้า
ไปเลยลดสถานะเลือดเลือดช้า
ต้อนรับสู่จักรวาลใหม่จ้ายินดีต้อนรับสู่จักรวาลใหม่จ้า
ชงเชงเชงชงชงเชง Reaper Reaper อยู่ข้างในครับ Reaper ข้างในทุกคน
ระวังระวังนะขวามานะ
ซิเมท่าซิเมท่าเอาขวาช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันเล่นเลเซอร์เหมือนกัน
Reaper ตาย
เออกูต้องฮิวอ่ะ
มันมันมันเล่นเลเซอร์เหมือนกันมันเล่นเลเซอร์เหมือนกัน
ไอ้นี่ไม่เป็นไร
มีใครช่วยได้บ้าง
กูฮิวให้มึง มึงยิงแรงมาก
โอ๊ยลงไปแล้ว
ไอ้นี่กูกูช่วยไม่ได้ละ
มึงเคยได้ยินคำว่า ยิงแรงแต่ยิงไม่โดนปะ
ชุบละ
ใครเหยียบกับดักผมปะ
มีใครต้องการฮิวไหมครับมีใครต้องการฮิวไหมรีบอ่ะ
ริปเปอร์มึงเหยียบกับดักกูเหรอ
อืมเย็ดแม่เย็ดแม่แก้มือไอสัตว์
ต้มมาม่า
เอ้ยไม่ใช่ดินั่นนั่นพุทธ
ลูกผู้ชายล้างแค้น
มาม่า
ดีดี
ลูกผู้ชายล้างแค้น
มีใครต้องการฮิวไหมมีใครต้องให้พาฮิวไหมครับ
มา
ดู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 พยายามพยายามดูพยายามดู
ไอ้เหี้ยเจ็ดแข็ง
ไก่ทอดก็ได้
เพื่อนร่วมทีมในจอไว้ ดูดูพยายามดูเพื่อนร่วมทีมในจอไว้มอนเป็นหลักเอ่อ จะถามว่าใครต้องการฮิวไหมเพราะว่าคนมันก็ต้องการหมด
ต้มไก่ทอดกินก็ได้
โอเคตามสถานะให้มันลดเลือดให้มันลดให้เพิ่มเลือดช้าแล้ว ตัวแทงอ่ะ
มันเอาจังแรดมาตามอ่ะขี้ตามอ่ะเฮ้ย
เราดิ
ตาม
อืมควาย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 อ้อ
ชงเชงชังชงเชงชังชงเฮ้ยจังแรดไปข้างบนแล้ว
คือใจคอมึงจะไม่ชุบคนอื่นเหรอ
โดนยิงตาย
ใจคอมึงจะไม่ชุบคนอื่นเลยเหรอ
ตายตายตาย
ไม่ก็นั่นแหละใจคอมึงจะไม่ชุบ
ลาก่อนไอ้ควายเหี้ย
ไปรีบกูไปนี่
เยี่ยมเลยมึงไม่มาตัดเลย
อืมเฮียแซงเลย
โอ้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 กูอยู่ไหนเนี่ย
เล่นเล่นเล่นเหมือน support เลยมอน
โอเคโอเค
อีกกูฮิวอยู่
เฮ้ยเก็บไล่ไล่ยิงพวก
เออจะตาย
เคลียร์เลเซอร์ดิเคลียร์เลเซอร์
กำลังกำลังกำลัง นั่น Tracer ป่าวะไม่ใช่
เลเซอร์
เอาเลเซอร์เหรอ อ่ะทุกคนอยากไม่ตายไหม
ห้องฮิวนะ
มา
อู้แอบกูตายละ
อืมไอ้เฮียจีเลยไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เฮีย
พระพระมาแล้ว
ตาย
มีมีใครได้ฮิวกูไหม
ตามตามได้กิน
ไม่ไม่ใครทำกูเลย
เป็นเหี้ยอะไรปะโถ
กู กูกูกู
เป็นเหี้ยอะไรไม่ต้องมายุ่งกับกู
กูก็ไปจีแม่งตั้งนานไอ้เหี้ยยัดแม่
อืม
ยัดยิ
ชงเชงชังเอ้ยเอ้ย ฟาร่า
เอาเงี้ยกูเล่นเอาเงี้ยกูเล่นดีกากมากกูเล่นกากถึงขั้นแบบไอมอน
เหมือนเหมือน
damage จะตามกูทันละ กูมีกูมีบีบรัมบับตะบิตะเอะ
เฮ้ยระวังระวัง
ดันพุทไปข้างหน้าเลยดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าดันดันหน้าเลยดันหน้าสุดๆเลย
ไอ้ควาย
แรงมาก
เหี้ยอะไรปะโถเป็นเหี้ยอะไรปะโถ
แรงมาก
โอ้ยเอาว่ะ
สวย
วี
เอาว่ะ เอว
เราชนะสองเกมแล้วเราปิดเกมนอนเลยได้ไหมเราแบบเดี๋ยวฝันร้ายอย่างเงี้ย
นี่เป็นไงดูดูช็อตที่ผมยิงดู
ไหนไหนขอดูดิ
ดูแล้วจะรู้
ฮันโซ
ไหนไหนไหน
เออหนึ่งเออสอง
เออ
ยังยังยัง
เออ แอชนั่นแอชนั่นแอช
ยัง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 
ว้าว
นั่นแอชนั่นแอช
ว้าวว้าวอี
ยัง
แอช
กว้าวอีก
เออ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 
เออโอ้ยไอ้เหี้ยว้าวกี่ดอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นโชว์ความว้าวตัวเอง
นั่นแอช เจอแอช
ไอ้เหี้ยว้าว
อย่าพูดอย่างนี้นะ
มือสีค่ะมือสี
ถึงแม้กูจะอยากเล่นคือ
รับบทเป็นหมอ
แร็กกิ้งบอล
หมอเมอร์ซี่สาวสวย
โธ่คันลองละเมยเหี้ย
เฮ้ยเยอะเลยตรงเนี้ยทางขวา
เอาไปหิวใครวะเนี่ย
โว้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 
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังไว้อยู่หลังไว้ มีเสียงล้วงหลังนะมีเสียงต๊อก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 วิ่งอยู่หลายเจนมากเลย
โอ้ยโดน
ใช่เกจิ
เมลีเมลีใส่ไป เมลีไอ้ดาบเกนจิมัน
ใครก็ได้ฮิวให้หน่อยฮัลโหลเออไม่ต้องละ
มี
ไหนเอามาใช่
เกนจิเก็บเรียบเลยนะระวังด้วย เก็บ damage
ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนหลอย
เก็บ damage เรียบเลย
มันพยายามจะหลอยกู
กูหาเกมจีไม่เจอ
<laughs> พยายามวิ่งวนวิ่งจุกๆอยู่เนี่ย อ๋อตายแล้ว
ไอ้นาตาย
ไอ้ฮิวตาย
เราฮิวมอนอยู่
โอเคฮิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวถงต่อไปเลย มันฮิวมันฮิวมันฮิวอิด
เอ่อหุ่นแตก คิดว่าหุ่นแตก
อืมไอ้เหี้ย
มีใครตายไหม
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้หกเซียนซามูไรไอ้สัตว์แต่กู
ไวลาตาย
รีบออกไปพุทหน้าเลยออกไปออกไปพุทเรื่อยๆไปพยายามแบบอะไรนะ เหมือนไปเหมือนไปตัดมันอะแล้วก็ถอยมา โอ้โห โลกกูเกือบแตกเก็ตมี่
ตาย
ไอ้รีบมึงโยนเกมมะเนี่ย โอ้ยรีบโยนเกม
ฮิวสองต่อฮิวสองต่อโอ้ยโอ้ยดีว่ามาตัดกู
ระวังเกจิเข้าหลัง
ไหนวะ อืมเชี่ยเกจิไอ้เหี้ยเกจิปัญญาอ่อนมันถอยหลังมาอีกนิดนึง อ่าผิดทางโทษที
อ๋อ
มีคนยืดไซส์ก็ไม่มีใครดูเลยเนาะ
ดูอยู่ผมโดดลงมานี่
ตายละ
โอเค
กูมาแล้ว
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
ไซส์ยึดไซส์ระวังไซส์
ชิง
เอาเลยเอาเลย
ไฟต่อไปเปิดแล้วเอลิฟไปก่อนเลยเพื่อน
ไปเลยอีกกำลังตบแทงโยคือตบแทงโย
ไม่กูหาทางไปไม่เจอ ไอ้เหี้ยกูโดนเกนจิป่า
โทษที พี่ช้าไปขอโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแช่แข็งตายเลย
ไม่
ไม่ใช่อันติ
เออ
งงง
โอเค ลืมไปถึงไซต์ไหม
กำลังกำลังกำลังไป
แข็งโป๊กเลย
เมื่อกี้จะลงไปข้างล่างเพื่อจะไปอีกซ้ายหนึ่งเห็นเกนจิมันลงไปข้างล่างคิดว่ามีทางไป
อันนี้ไอ้เหี้ย
ผมรู้สึกไซส์แบบนี้อยากเล่น Symmetra มากเลย
ไม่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 ตั้งใจกูไม่ตั้งใจจัดการไอ้เกนจิเว้ยไอ้เหี้ยตั้งใจจะไปซ้ายต่อไป
นี่เธอ ครับ
เฮ้ยในไซต์มีคนลิฟต์ลิฟต์ในไซต์มี
ค่าเลย
รู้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 ไอ้สัตว์มันเข้าไปได้
เนี่ย
ไม่ใช่ให้มึงเข้าให้มึงไปติ๊กนั่นหน้าที่ Tracer
โอ้ยโอ้ยมันเหมือนมี Windows นะ
มึงต้องมึงต้องพยายามอย่าปล่อยให้เขาแบบครอง site ยาวอ่ะคือแบบไปติ๊กแล้วก็ออก
อันนี้คือแปลก
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นปัญหามันจะมาตกที่พวกเราไง
มันอยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องห่วง
เรียบร้อย
มอยล่าไปอยู่ข้างบน
ไม่นะมึงมึงต้องพยายามอย่าปล่อยให้มันแบบได้ครอง site ฟรี เนี่ยเพราะไม่งั้นเนี่ยเราปัญหามันจะมาที่มันจะตกมาที่เราเนี่ยก็คือเราต้องยิงให้ชนะ
โอเค อันติหมดแล้ว เหมยเหมยเออ
ฮีลิ่งฮีลิ่งฮีลิ่งเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายยังวะ
เฮ้ย Tracer อย่าขอฮิวดิว่าหาเอง
<laughs>
กูก็เพิ่งกูบอกไปว่าไงโอ้โหไอ้เชี่ยหุ่นก็ตัวกูแตก
จีรอดไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเออ ดีว่าระเบิดแล้ว
เซ็งว่ะ
ไม่เน้น damage นะฮะ ผมเน้นหมออย่างเดียว
เฮ้ย
เรามาพร้อมกันเลย
บินตามมา
เฮ้ยกูละเซ็ง
อ้าวเหี้ย
แทงอยู่ไหนวะ
ทำงานเขียนหน่อยหน่อยดิ
แทงหาย
แทงตายไง
แทงตาย
แทงมันใกล้ตายแล้วแทงมันใกล้ตายแล้ว
อ่ะฮิวฮิวฮิวดินแทน
โอเค ได้ไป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 ช่วยดิ
อะไรนั่นแหละ
ดินเอาเลยลุย ฮิวขึ้นเปล่าไม่น่าขึ้นแล้วมั้ง
มีใครมายังมีใครมายังมีใครมายัง
มันอยู่หลังเองมันอยู่หลังเองอยู่
ดี พี เอส อีกตัวกำลังวิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
มาฮิวฮิวฮิวอีกแล้วฮิวอีกแล้ว
ไปดีไปดี
ฮิวสองต่อฮิวสองต่อ
ไปนะ
ดันเลยดันเลยดันเลยรีบไปกูตามมึงอยู่
ไป
ม่อนอยู่ในไซต์นั่นแหละไม่ต้องไปไหน
มึงช่วยกูแล้วรีบไอ้รีบมึงไปช่วยกูแล้ว ไอ้เหี้ยกูตามไอ้เหี้ยรีบไอ้เหี้ยรีบพากูไปตาย โคตรเซ็งเลยเซ็งเลย
เฮ้ยอิดโดนล้วงโดนล้วงอิดโดนล้วง
อะไรวะเนี่ย
กูตาย
โอ้โหกูเล่นมากูก็เลยไปข้างหน้าเลยด้วยเมื่อกี้
แทงโดนล้วง
โอ้ย
ปล่อยเลยไซต์เนี่ยไอ้เหี้ย เกมยึดไซต์แต่แบบไม่สนใจกันเลย
กูขอโทษนะเพื่อนกูสลับได้ กูอยู่ในไซต์ได้ไม่นานไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ตัวยืน site Tracer กูก็เพิ่งบอกไปอยู่
เซอร์สายแดช
ไม่บอกกัน
สายแดช
มึงเข้าใจครับมึงเข้าใจครับว่าติ๊กแล้วก็ออกไหม
บอก ไม่ไม่คือใช่ของไอ้ดีไปใช่ แต่คือคนอื่นอะมันไม่จำเป็นต้องออกไปขนาดนั้นกันพอออกไปปุ๊บก็ตุยไง
เออ
ไหวไหม
เปิด
โอ้สงสัยเหมยมันล่อหลัง
มาแล้ว สองฝั่ง
มาแล้วพี่ลิฟ
มาแล้ว
โหแล้ววิ่งแม่ง
ฮิวสองมาแล้ว
วิ่งโคตรไกลเพื่อนเลย
เอออยู่ เอาไปเลย ได้ได้ไหมล่ะ
งั้นรอ
โอ้ยเหี้ย
รอ รอรอรอเราทำอะไรไม่ได้
ซิเมต้านะ
เกลียดการรอไปเหี้ย
ไซส์หนึ่งอยู่ไหนวะ
นู่นเลย
ไซส์ดีเนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อมเข้าแล้ว
อ่ะไปหาอิด มาไปหาอิดเลย
ดิดเดมดราวรมเดรม
ไปเลยอุ้ยอุ้ยดีว่าเปิดก่อนเลย เอาดิ เอ้ยกูติดกูกูแข็งหมอแข็งแป๊บนึง
แอนนาตาย
โอ้โหกูขอร้องเลย
หมอโดนแช่เย็นไว้หมอโดนแช่เย็นไว้
โอ้
ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบการรอเลยนะพอรอแล้วชอบมีปัญหาแบบนี้ ยิงใครไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ยติดกำแพง
อันตีมาแล้วเตรียมบิน
เฮ้ยควาย
ใส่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 
บินอยู่ไม่ต้องห่วงบินอยู่
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยโดนโดนหลอ้ยโดนหลอยช่วยด้วยโดนหลอย
โอ
ไม่เห็นมีใครสนใจเรื่องไซส์เลย
กลับไปไซส์อื่นแล้วนะ
เออ ดีว่า
ไอ้ดินฮิวมันอยู่กี่วิวะ
โอ้โห อะไรนะ
แปะเพื่อนแล้วมันอยู่
ฮิวมันฮิวมันไม่แรง
ไม่ฮิวมันอยู่กี่วิอะหรือว่ามันไม่ได้เรื่อยๆคือฮิวแบบฮิวรอบเดียวเหรอแล้วแบบเลือดเด้งอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือพอเด้งจนเต็มแล้วมันก็จะไอ้นี่มันก็จะหยุด โอ้โห
เฮ้ยไม่โดน
มาแล้วแทงอยู่ไหนวะ
โอ้ยกระตุก อืมกระตุกเลยตอนนี้
มารีบขึ้นมา
เรื่องชัยชนะเรื่องชัยชนะพวกเรายังอยู่ในหัวอยู่เบอร์
เออ ชุบรีบไปทัน
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
กูทำเต็มหน้าที่แล้วนะ กูแค่นี้แหละ
แต่กูอยู่ไหน
ก็ทำเต็มหน้าที่เหมือนกันทั้งทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่ใช่
แต่ยิงกันไม่ชนะไง
ระเบิด แทงอยู่ไหนวะ
เอ้าโอ้โห
โอ้
จี จี
แทงเราอยู่ไหนวะ
บอกว่าตายไง
เอาตายแล้วเหรอ
ตายนานแล้ว
รอหมอด้วย
โอไซ
ฮิวฮิวให้อีกแล้ว
อยู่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 ในท้ายอยู่ในท้ายด้วย โอ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยเอ็ดโดนแช่แข็งโอ้โห
แพ้ จบ
มันหนังม้วนเดิมอย่างนี้ได้ไงวะ
สามไอ้ด้วย หึ
มันหนังม้วนเดิมอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย